ก็น่ารักสักขนาดนี้มาฝึกวาดเจ้าหมูเด้งกันครับ เริ่มกันที่วาดสี่เหลี่ยมๆจากนั้นตามด้วยวงกลมๆทั้งสองวงแทนแก้มของเจ้าหมูเด้งตามด้วยวงรีแทนหูปากโค้งๆแล้วก็ปากที่ชอบสวบ <laughs> แล้วก็เติมตาสักหน่อยครับเติมคิ้วนิดนึงจากนั้นพอร่างเสร็จแล้วเราก็เริ่มต้นในการตัดเส้นกันเลยอ่ะอ่ะเริ่มกันที่ดวงตาก่อนเลยครับแล้วก็คิ้วแล้วก็ส่วนของหูมีหูชั้นในด้วยนะแล้วก็หัวครับโค้งๆแบบนี้แล้วก็ลากเส้นโค้งเชื่อมต่อส่วนหัวกับแก้มตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยแล้วก็เส้นโค้งอ่ะให้ยาวซะหน่อยครับโค้งลงมาแบบนี้เพื่อให้ได้ส่วนของปากของเจ้าฮิปโปแคระจากนั้นก็รูจมูกโค้งๆแบบนี้นี่ปากด้วยนะจ๊ะจากนั้นเราก็ลบเส้นล่างทิ้งออกไปแล้วก็ลงสีด้วยสีออกเทาๆลากไปรอบๆเลยครับถ้าใครใช้โปรแกรมอย่าง Procreate ลากแบบนี้กันได้แล้วก็เทสีแบบนี้ครับจากนั้นตามมาด้วยสีชมพูที่ส่วนของหูชั้นในแล้วก็แก้มกลมๆของเจ้าหมูเด้งนี่แหละครับ <laughs> นี่อ้อบริเวณริมฝีปากด้วยนะจ๊ะจุ๊บๆอืมจากนั้นเปลี่ยนเป็นสีขาวๆเติมเงาวับๆให้เหมือนกับว่าเจ้าหมูเด้งมันเด้งดึงเด้งดึงแล้วก็ฉ่ำน้ำรวมถึงจุดๆบริเวณปากให้กับเจ้าหมูเด้งกันซะหน่อยครับอ๋อจากนั้นเปลี่ยนสีปากกาให้เป็นสีเทาเข้มเฉดบริเวณที่จะเป็นแสงและเงากันซะหน่อย <laughs> ก็คือให้มันดูกลมตุ้ยนุ้ยเพิ่มขึ้นนี่แหละครับและสุดท้ายถ้าอยากให้น่ารักขึ้นอีกนิดนึงแล้วก็นอกจากการเฉดแสงและเงากันแล้วการเติมจุดที่ดวงตาเป็นแววตาเพิ่มความจดใจเอ้ยเพิ่มความสดใสก็น่ารักเช่นกันนะครับดึงดังดึงดังหมูเด้ง <laughs>